และที่คู่ขนานกันไปคือสนามเลือกตั้งนายกเมืองพัทยาที่น่าจะแข่งขันกันดุเดือด ไม่แพ้สนามเลือกตั้งผู้ว่ากทมนะคะ สนามนี้แข่งขันชิงชัยกัน สี่ คนจาก สาม ขั้วการเมืองด้วยกันค่ะ
จากสามขั้วนี้ถ้ามาดูรายชื่อมาดูโฉมหน้าค่าตากันแล้วก็น่าจะฟันธงได้ครับว่าน่าจะมีสองขั้วหลักๆที่จะชิงชัยเก้าอี้พ่อเมืองพัทยานะครับนั่นก็คือการชิงชัยกันระหว่างกลุ่มเรารักพัทยาแล้วก็คณะก้าวหน้าติดตามกับคุณยานีไหว้ครูครับ
เหลือลำดับที่หนึ่งก็ต้องแกะแล้วครับ
เมื่อมาก่อนเวลากฎหมายกำหนดก็ต้องใช้วิธีจับสลากเลือกเบอร์หาเสียงเลือกตั้งนายกเมืองพัทยาจังหวัดชลบุรีกัน เบอร์หนึ่งนายปรเมศวร์ งามพิเชษจากกลุ่มเรารักพัทยาตัวแทนคนบ้านใหญ่คุณปลื้มได้ไปครองและเน้นหาเสียงพร้อมสานต่อ ขณะที่เบอร์สองนายศักดิ์ชัยแตงห่ออดีตรองอธิบดีกรมการปกครองผู้สมัครหนึ่งเดียวในนามอิสระ และเบอร์สามที่นายกิติศักดิ์นินวัฒนโทชัยจากคณะก้าวหน้าจับได้ก็สมดั่งใจเพราะอยากจะชูสามนิ้วหาเสียงทวงคืนพัทยาอยู่แล้ว และสุดท้ายนายสินชัยวัฒนศาสตร์สาธรจากกลุ่มพัทยาร่วมใจจับได้เบอร์สี่พร้อมชูแคมเปญคนบ้านเราพัฒนาบ้านเราซึ่งจากนี้ไป ห้าสิบเอ็ด วันของการหาเสียงคือการโน้มน้าวช่วงชิงฐานเสียงไปตัดสินใจกาบัตรเลือกพ่อเมือง ยี่สิบสอง พฤษภาคมนี้
ส่วนของเรื่องกระบวนการในการรับสมัคร
ท่ามกลางการจับตามองการเมืองบ้านใหญ่นอนมา
นะครับให้เรียบร้อย
นายสนธยาคุณปลื้มย้ำว่าทุกสนามเลือกตั้งไม่มีคำว่าง่าย
ทั้งหมด นะครับแล้วก็เราก็มีในเรื่องของการ
ขณะที่ธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจปักธงพร้อมเปลี่ยน
ช่วยเป็นปากเป็นเสียงช่วยรณรงค์ให้พ่อแม่พี่น้องเมืองพัทยาไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งกันนะครับพวกเราจะตั้งใจทำแล้วถ้าเกิดว่าคุณบ๊อบและ ผู้สมัครสมาชิกสภาเมืองของคณะก้าวหน้าได้รับความไว้วางใจจากพ่อแม่พี่น้องประชาชนให้เข้าไปดำรงตำแหน่งจะทำหน้าที่ให้ดีที่สุดจะไม่มีการทุจริตคอร์รัปชัน
คือในในการเลือกตั้งทุกสนามครับ นะฮะในการเลือกตั้งทุกสนามเนี่ยก็มีมีมีความยากทุกครั้งนะครับมีความยากตลอดนะครับเพราะว่าในเรื่องของการนำเสนอหรือว่าในเรื่องของการเข้าหาประชาชนในแต่ละพื้นที่นะครับหรือว่าในแต่ละกลุ่ม นะครับก็ต้องใช้ในส่วนของแนวทางในการทำงานแล้วก็ความพยายามอย่างเต็มที่ทุกครั้งนะครับ ที่ผ่านมาเนี่ยเราได้รับความไว้วางใจมาตลอด นะครับในครั้งนี้เนี่ยก็ เช่นเดียวกันนะครับ
เช่นเดียวกับคำยืนยันของนายปรเมศวร์ว่าการเมืองไม่ใช่การผูกขาดแต่การสานต่อเพื่อการพัฒนาที่เดินหน้าไป ขณะที่กิติศักดิ์ย้ำที่จะหาเสียงให้ทุกคนร่วมกันทวงคืนพัทยา
อย่างแคมเปญในการหาเสียงครั้งนี้เราใช้ว่าอะไรทวงคืน
ทวงคืนพัทยา มาเป็นของทุกคนครับ
ทวงคืนยังไงบ้างคะ
ก็ที่ผ่านมาเนี่ยเราก็เห็นแล้วว่ายี่สิบ ยี่สิบปีที่ผ่านมานะครับเราก็อยู่กับ ทีมบริหารเก่านะครับซึ่ง ผมมองว่าก็ยังไม่ได้รับการแก้ไขทั้งปัญหาเรื่องปากท้องเรื่องเศรษฐกิจเรื่องของการขุดเจาะต่างๆนะครับเราก็จะขอทวงพัทยาคืนมาเป็นของทุกคน นะครับด้วยการขอเข้าไปบริหารงานนะครับแล้วก็เข้าไปบริหารงานในส่วนที่เราวางแผนกันไว้ครับ
คือตรงนี้ผมผมผมไม่ได้มองว่าเป็นการเมืองผูกขาดนะครับแต่ว่าส่วนที่ ส่วนที่นโยบายของการทำงานที่ต่อเนื่องเนี่ยอันนี้มีความสำคัญกับพี่น้องประชาชนเพราะว่าเมืองพัทยาเองเนี่ยไม่ไม่ใช่ว่าเป็นเมืองเล็กๆห้าสิบ ห้าสิบสี่ตารางกิโลเมตรแต่เป็นเมืองที่มีศักยภาพสำคัญเราเคยก่อนโควิดเราเคยมีนักนักท่องเที่ยวมาเที่ยวเนี่ยสิบห้าถึงสิบแปดล้านคนทำรายได้เกือบสามแสนล้านบาทดังนั้นเนี่ยเราต้องการมืออาชีพมาทำงานที่สามารถที่จะเชื่อมโยงระดับท้องถิ่นถึงระดับชาติได้เพราะว่างบประมาณอย่างเดียวของเมืองพัทยาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นงบที่จัดเก็บจากภาษีเองหรืองบอุดหนุนเองเนี่ยไม่เพียงพอครับเพราะฉะนั้นการทำงานเนี่ยจะต้องมีการเชื่อมโยงนะครับระดับระดับชาติ
ศึกชิงนายกเมืองพัทยาตามวิถีประชาธิปไตยย่อมแข่งขันช่วงชิงกันสี่คนตามรายชื่อผู้สมัครแต่ถ้าชิงกันในแบบการเมืองโค่นบ้านใหญ่อาจต้องจับตาปฏิกิริยาระหว่างนายกิติศักดิ์ผู้ท้าชิงนายปรเมศในฐานะผู้รักษาแชมป์จากขั้วตรงข้าม และจะมีลุ้นก็ต่อเมื่อกระแสเลือกตั้งในสนามนี้ต้องการเปลี่ยนวิถีการเมืองของพัทยาผ่านผู้ออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งแบบถล่มทลายมากกว่าร้อยละเจ็ดสิบ แต่ถ้าแข่งขันกันในแบบคนกันเองรู้เขารู้เราก็ต้องเพ่งเล็งไปที่นายปรเมศกับนายสินชัยน้องชายอดีตรองนายกเมืองพัทยาที่ออกจากบ้านใหญ่มาเป็นผู้ท้าชิงและอาจมีลุ้นหากกระแสเรื่องของคะแนนลับมีจริงและการเข้ามาสนับสนุนเพื่อล้มบ้านใหญ่แล้วยึดพื้นที่การเมืองทั้งในท้องถิ่นและระดับชาตินัดต่อไป อย่างนี้ไหว้ครู ThaiPBS รายงาน